สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีม
PWIV
จากโรงเรียนพูลเจริญวิทยาคม
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณ บริษัท iMagineering Education และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่สนับสนุนโครงการดีๆ ให้พวกเราได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพทางวิศวกรรมศาสตร์ และโปรแกรมมิ่งค่ะ
ในโครงการ X-Maker Explorer ได้สนับสนุนหุ่นยนต์ mBot 2 เพื่อการทดลองและทำการแข่งขันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
น้องมีชื่อว่าบุญรอดนะคะ โดยพวกเราได้ดีไซน์น้องจากกติกาชื่อว่า กว้าง 32 สูง 32 และยาว 32 เซนติเมตรค่ะ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากทีม PWIV ผมจะมา present หุ่นยนต์ที่จะเข้าร่วมโครงการแข่งขัน ครับ หุ่นยนต์ตัวนี้น้องมีชื่อว่าน้องบุญรอดนะครับ รูปร่างและดีไซน์ของน้องเนี่ยออกแบบในพื้นฐานกติกา 32 คูณ 32 นะครับ ซึ่งทุกด้านมีขนาดไม่เกิน 32 เซนติเมตรนะครับ ด้านหน้าน้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องติดตั้งเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ที่ตรวจจับวัตถุในภารกิจอัตโนมัติ 30 วินาทีแรกนะครับ ครับ แขนกล servo นะครับ ประกอบด้วยมอเตอร์ servo 3 ตัวนะครับ มีตรงหมุน 1 ตัว และตรงแขนจับอีก 2 ตัวนะครับ ใช้ในภารกิจหยิบจับวัสดุต่างกันนะครับ ที่ลำเลียงไปยังท่อยิงนะครับ ครับ ในส่วนการป้องกันฝั่งขวานะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากมือน้องอุ๋งนะครับ ใช้มอเตอร์ servo ในการขับเคลื่อนน้องนะครับ ให้ขยับดุกดิกอย่างเงี้ยนะครับ และปัดป้องวัตถุจากฝั่งตรงข้ามนะครับ ครับมาถึงส่วนฟังก์ชันการโจมตีนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องโจมตีใช้ลูกถีบพิฆาตนะครับทางฝั่งซ้าย เพื่อถีบลูกบอลไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปฝั่งศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ ครับ ส่วนโจมตีที่2นะครับ ชุดยิงคาราเพาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องยิงหินยุคโบราณนะครับ โดยดีไซน์จะเห็นได้ว่าจะมีเสา2ด้านนะครับ สร้างคานค้ำยันตรงกลางนะครับ แต่ดอกไม้นี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วดึงคันรั้งด้วยมอเตอร์ DC นะครับ ให้เกิดแรงจากสปริงที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อสปริงมีพลังงานสะสม และรอบของมอเตอร์มี การทำงานครบรอบนะครับ จะยิงพาวัตถุไปด้านหน้านะครับ ในส่วนของฟังก์ชันการทำงานอัตโนมัตินะครับ ช่วง 30 วินาทีแรกเนี่ย หุ่นยนต์จะทำงาน ตามอัลกอริทึมดังนี้ครับ เริ่มหุ่นยนต์จะเดินตามระยะทางที่กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดอีกทีนี่ในสนามจริงเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือขวา แล้วก็เคลื่อนที่ไปตามระยะทางที่กำหนดไว้นะครับ พร้อมเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจะทำงานนะครับ เช็คระยะประมาณ 0.5 เซนติเมตรหรือ 1 เซนติเมตรนะครับ แขน servo จะทำงานนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาหรือซ้ายนะครับ คีบวัตถุที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ไปยังทิศทางที่กำหนดไว้นะครับ แล้วแขน servo จะวางวัตถุไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็จบอัลกอริทึมเพียงแค่นี้ครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันการทำงานผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ เราจะเขียนโปรแกรมไว้ว่า จอยสติ๊กฝั่งขวามือผมนะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนที่ และผมใช้ ลูกศรขึ้น ในการยก servo ขึ้นนะครับ และใช้ลูกศรลงในการเอา servo ลงนะครับ ผมตั้งให้ ลูกศรไปทางขวา ในการคีบนะครับ และลูกศรไปทางซ้ายในการ คลายออกนะครับ และผม ตั้ง ในการทำให้มอเตอร์ DC ขยับด้วยปุ่ม L2 นะครับ ในการหมุนเพื่อยิงวัตถุไปข้างหน้านะครับ และผมตั้ง ให้ปุ่ม R2 นะครับ เป็นมืออุ๋งๆตรงนี้นะครับ ในการขยับ และใช้ปุ่มบวกตรงจอยนะครับ ในการใช้ลูกถีบพิฆาตตรงนี้ครับ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท Imagineering Education และ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ที่ได้จัดโครงการดีๆนะคะ และได้มอบโอกาสให้พวกเราได้เข้าร่วมพัฒนาตนเอง
โครงการหน้าอย่าลืมกระซิบบอกกันด้วยนะคะ พวกหนูบ้านอยู่ใกล้เต็มใจเข้าร่วมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวอร์ชัน3ขยับ ขยับ ขยับดิ ไม่ใช่ ทำงานปกติคีบ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
บอลน่ะ
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded.
คีบบอลหน้า
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
อ๋อ นี่
Better believe in your mind, cause it's everything.
โอ้โหบอกคีบบอล หน้า นี่
You can mold, shape, find almost anything.
เนี่ย
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
เลย
It's mind over Everything.
เวอร์ชัน3คีบ เพราะว่า servo มัน error เลย
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel